สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นสำนักงานที่ตั้งอยู่บนชั้น สาม ของศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายชวลิตเจริญฤทธิ์ สหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยข้าราชการจำนวน ยี่สิบห้า คน ลูกจ้างประจำ สอง คน พนักงานราชการ สิบสอง คน และพนักงานจ้างเหมา เก้า คน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินการกิจกรรมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงานที่ตั้งอยู่บนศาลากลาง ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานในหน่วยงาน โดยมีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบภายในหน่วยงาน มีแผนจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ให้บุคลากรทุกคนดำเนินการและถือปฏิบัติ และมีแบบตรวจประเมินหน่วยงานตนเอง โดยมีคณะทำงานของหน่วยงานตามคำสั่งแต่งตั้ง ทำหน้าที่สลับกันตรวจประเมินหน่วยงาน ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง ส่วนที่สอง เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย เกณฑ์สะอาด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี กำหนดวันทำความสะอาดใหญ่ Big Cleaning Day สองครั้ง โดยนำกิจกรรม ห้า สอ ได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย โดยดำเนินการครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครั้งที่สอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้ดูแลห้องทำงานและอาคารสถานที่ โดยกำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน รวมทั้งดูแลสภาพของหน้าต่างประตู ให้อยู่ในสภาพดี และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ในส่วนของโต๊ะทำงาน มีป้ายชื่อ ชื่อสกุล และตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน และบนโต๊ะทำงาน มีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้งานตามความเหมาะสมและเป็นระเบียบ โดยมีคณะทำงานของหน่วยงาน ตามคำสั่งแต่งตั้ง ทำหน้าที่สลับการตรวจประเมินหน่วยงานทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เกณฑ์ความปลอดภัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี เข้าร่วมการประชุมฝึกการป้องกันและระงับอัคคีภัย ในศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี และร่วมการฝึกอพยพหนีไฟ ในศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย มีการกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์ และไฟฟ้าแสงสว่าง โดยปิดสวิตช์เครื่องปรับอากาศ ปิดไฟฟ้าสะพานไฟ เมื่อเลิกงาน เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี สำนักงานได้มีการจัดการด้านแสงสว่าง ทั้งภายในและภายนอกอาคารอย่างเพียงพอต่อการทำงาน ภายในห้องหรือบริเวณที่ทำงาน มีการระบายอากาศที่ดี มีอุณหภูมิเหมาะสม ไม่มีเสียงดังและความสั่นสะเทือน ที่อาจมีผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนรำคาญต่อผู้มาปฏิบัติงาน และจัดให้มีที่รองรับขยะมูลฝอยอย่างเหมาะสม เกณฑ์มีสุขนิสัย สำนักงานให้บุคลากรในหน่วยงานทุกคน ใช้เวลาหลังเลิกงานอย่างน้อย สิบ นาที จัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเอง ให้อยู่ในสภาพสะอาด เรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน และมีการให้ความรู้และจัดกิจกรรมการรณรงค์การลด เลิกบุหรี่ และสิ่งเสพติด รวมทั้งห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน โดยสามารถจัดบริเวณเขตสูบบุหรี่ เป็นพื้นที่เฉพาะได้ มีสถานที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เสริมความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม การป้องกันโรคระบาด เช่น การสวมใส่หน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย ในสถานที่ทำงานตลอดเวลา ทั้งนี้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้มีกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันทุกวันพุธ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพ และสร้างความสามัคคีภายในหน่วยงานด้วยค่ะ